ค่ะ
แม่ไปเลยจ้า
เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มจีบใหม่แล้ว
<chuckles> เหรอคะอ๋อไม่รู้จะตอบอะไรเลยค่ะ <laughs>
อ่ะความสัมพันธ์นะตอนนี้เหมือนว่าเราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยใช่ไหมคะ
ก็ คือ ก็อาจจะต้องถอยกลับมาค่ะคืออย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างหนูกับพี่อะค่ะคือเราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รัก เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกันณตรงนั้นน่ะมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วเราก็บอก เขาไปอย่างนี้ตรงๆ ด้วยค่ะ
แต่เขา
เหตุผล
ใช่
บอกว่าเขาไม่อยากเลิกอ่ะเขาไม่อยากเป็นพี่น้องอ่ะเขาอยากเป็นคนรัก
คือต้องบอกว่าคู่ของหนูอะค่ะมันจริงๆมันมีปัญหากันแบบ มันมีปัญหาที่ ใหญ่แล้วก็หนักในช่วงแบบ5ปีที่ผ่านมาในระหว่างที่คบกันแต่แค่เลือกที่จะไม่ได้พูดเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในบ้านเราก็อยากที่จะเก็บไว้ แต่ มันยาวมาจนถึงตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเป็นอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆมันก็ไม่ดีไม่ดีต่อตัวเราเองด้วยแล้วก็ไม่ดีต่อตัวพี่เขาด้วยเราก็เลยเลือกเหมือนที่จะคุยกับเขาตรงๆก็คือก่อนหน้านั้นค่ะ
คือ 3 ปีที่ผ่านมาก็คือมีปัญหากันเล็กน้อยบ้างๆ 5 ปี
5 ปีค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็คือพยายามปรับตัวกันไหมตอน
พยายามปรับตัวพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วพี่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมครับในสิ่งที่เราบอกหรือเราขอหรือเราพวกเรามีข้อตกลงกันไหมสำหรับคู่เรา
คือไม่ได้ตกลงกันแบบว่าเออ1 2 3 4 5แต่มันผิดที่ คู่ของหนูอะคือเป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกันเป็นคู่ที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์จนวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบเนี้ยทำไมความสัมพันธ์เราเป็นอย่างนี้เราทำไมมันไม่ดีทำไมมันยิ่งแย่ลงมันไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราก็ต้องกลับมาคิดว่าแบบเออเราควรจะแก้ไขยังไงดี
เรื่องเวลามันเกี่ยวข้องด้วยไหมครับเพราะว่าน้องตัวเคนเองบอกว่าไม่ได้ใส่ใจตัวเองแล้วเวลามันเกี่ยวด้วยไหมครับที่เราห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่ห่างกันหมายถึงว่าตอนที่พี่เขาไป
ช่วงที่เขาไป
ไป
อยู่
เรียนใช่ไหม
เรียน
คือ ก็ไม่เกี่ยวนะคะแต่หนูแค่มองตรงจุดที่ว่าคือด้วยเราอายุเยอะทั้งคู่แล้วถ้ามันไม่ได้ดีขึ้นหรือ มันคบกันแล้วมันไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นน่ะเราก็ต้องหันมามองไหมว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเราคบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็กลายเป็นเหมือนจะเสียเวลาทั้งคู่ด้วยอะค่ะ
คือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกตรงๆเลยว่าเขาเดินหน้าง้อเรา100%
เราให้โอกาส
อ๋อ
เราจะให้โอกาสเขาไหม
คือ หนูก็ไม่ได้ปิดนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างที่บอกถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้รู้สึก เหมือนคนรักกันอ่ะมันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละของแบบเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะพัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเปิ
แต่ตัวเอสก็เปิด
ดโอกาสให้เขาและเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยถูกไหม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะหนูรู้สึกว่า เรามันไม่รู้ มันก็คือเราไม่ได้ปิดเขาแต่เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองด้วยอะค่ะ
และการกลับมาครั้งเนี้ยในการเปิดโอกาสให้เขามันต้องมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับเอสหรือมีการปรับเปลี่ยน
ไม่ได้ตกลงเลยค่ะ
หมายถึงว่าต้องมีข้อเราต้องยื่นข้อเสนออะไรให้พี่เขาไหมครับเพราะว่าพี่เขากำลังจะเดินหน้าง้อจีบเราใหม่
<laughs> เราแค่บอกในจุดที่เรารู้สึกว่าเราเห็นปัญหาของตัวเราด้วยแล้วเขาเห็นปัญหาของตัวเราด้วยเราบอกในจุดที่ไม่โอเคของกันและกันทั้งคู่บอกไปแบบตรงๆเรียบร้อยเคลียร์แล้วอยู่ที่ว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้อะค่ะ
คุยแล้วเออ อ่า
อ่ะอย่างถ้าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองแสดงว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเรา
หนูไม่ปิดค่ะ
เออ
หนูไม่ปิด
แล้วมีไหมครับที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะ
อาจจะยังไม่ชัดเจนด้วยป่ะมันก็เลยแบบเอ้ยใครยังไม่กล้าเข้ามาอะไรแบบ
ใช่เหมือนคนไม่รู้ด้วยปะ
คนไม่รู้แล้วคน
เนี้ย
เออ
ไม่กล้าเข้าหาแต่วันนี้พูดไปต้องมาแล้วนะ
ไม่ <laughs>
พี่เคนเหนื่อยแล้วนะถ้างั้นนะเออ
โอ้ ต้องรู้ซะบ้าง
เออ
อ๋อ <coughs> อันนี้เป็นการสั่งสอนให้เป็นบทเรียนเหรอครับหรือไง
เออเป็นบทเรียนยังไงล่ะ
ต้องรู้ซะบ้างเออ
เออเธอไม่ใส่ใจฉันเธอต้องโดนซะบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อใช่
เออ เออ
เออ
คุณมีคู่แข่งแล้วนะตอนนี้ถูกต้องไหม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
เออ
เอสก่อนแล้วก่อนหน้านี้พวกพ่อแม่เราพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยน้องเราก็สนิทกับเคนมากอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีโอกาสแบบว่าช่วยเป็นกาวใจอะไรอย่างงี้กันไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เอ
หรือว่าเขารู้ไหม
ไม่เขารู้ค่ะเขารู้ปัญหารู้ทุกอย่างแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเขาก็ได้แต่คอยให้คำปรึกษาอยู่ห่างๆส่วนในเรื่องการตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงต่อจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นในส่วนของหน้าที่เราแล้วก็พี่เขาค่ะใช่
เออ คิดว่าอาถรรพ์7 ปีมันเกี่ยวปะ
หนูรู้สึกว่า7 ปีมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งเหมือนแบบรู้ถึงสันดานที่แท้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ย สันดานเลยเหรอ
หมายถึงว่าสันดานที่เขารู้ของเราแล้วก็
อ๋อรู้กันละกันนิสัยไหม
เราคือรู้กันและกันนิสัยกันและกันอะไร
คือ มากกว่านิสัย
มากกว่านิสัยอะค่ะคือเป็นตัวตนที่แบบแท้จริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกหนูมีความเชื่อกันป้ะหรือว่าไงตัวหนูเชื่อไหม
เออไม่เชื่อไม่เชื่อค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เคนบอกแล้วจะฝ่า
เขาต้องฝ่าอาถรรพ์7 ปีให้ได้
อาถรรพ์ให้ได้เออฝ่าอุปสรรค
ต้องลองดูค่ะ
เออ
กำแพงเราจะสูงขึ้นกว่าเดิมไหมอย่างที่เราบอกว่าเรารู้กันมากกว่านิสัยแล้วอะ
<laughs> ต้องลองดู เออกำแพงไม่สูงค่ะแค่รู้สึกว่าต้องคิดให้ดีแล้วก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นไม่ใช่แบบว่าคบกันแล้วก็ปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจน
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลรักษาให้มันดี
สำหรับข่าวอักษรย่อมันกระทบกับคู่เราไหมอะครับที่ก่อนหน้านั้นมันมีอักษรย่อมามันก็คนก็ชี้เป้าเป็นคู่เราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมี
สถานะ
เออไม่
กระทบกับเรื่องความรักไหม
ไม่ไม่กระทบเลยค่ะไม่มีค่ะอืม
เออ ณตอนนี้ยืนยันได้ไหมครับว่าอยากมีแฟนไหม
ถ้า <laughs> ถ้าณตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออขอ เขาเรียกว่าอะไรขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไม่รีบ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไม่รีบตัดสินใจทำอะไรด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ในการแบบดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่เหงาหรอกครับเพราะมันถึงเขาดาวน์แล้วนะมันต้องมีแฟนไปเขาดาวน์ด้วย
เอ้ย ไม่เหงาไม่เหงาค่ะคือ
หมายถึงสถานะยังโสดใช่ไหมตอนนี้สาวโสด
ใช้ว่าโสด
สาวโสดครบ
โสดหรือไม่โสด
หรือว่าใช้คำว่ากำกวม
โสดไหม
ใช้คำว่า รอเธออยู่
หรือว่ารอโสดรอเปิด
หรือว่า รอเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เรื่องบ้างเลย
เออรอเธออยู่เงี้ยเหรอเออ
เออเขาเรียกว่ารักษาใจอยู่ละกัน
ขอเริ่มต้นใหม่คนเดิม อ่
อ่
ค่ะรักษาใจ
า
ระยะทำใจ
า
ทำใจระยะทำใจ
เราจะทำใจ
ระยะทำใจ
แต่ว่ายังเห็นภาพเขาในอนาคตอยู่พี่เคน
ถ้าณตอนนี้เหรอคะโอ้ไม่รู้เลยอ่ะมันมัวมัวลางๆไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออย่างที่บอกคือด้วยการที่เราทำอะไรด้วยกันเยอะอย่างงานที่ต้องทำด้วยกันมันก็ต้องเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เห็นเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวซึ่งเราก็แบบ อยากให้เขาได้แต่สิ่งดีๆรักแล้วก็หวังดีเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาง้อเราเยอะไหมที่ผ่านมา
เออเขา คือเรียกว่าตั้งแต่เขากลับมาเพิ่งได้คุยกันจริงๆจังๆก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะใช่
แต่ดูเขาเดินหน้ามากเลยขนาดพี่สื่อนี่เขายังฝากกันแบบ
เออฝากมาให้ช่วย
เออเขาบอกว่าฝากบอกเอสด้วยนะคะฝากหัวใจมาให้เออ
เขาน่าจะเห็นตั้งแต่สัมภาษณ์ที่แล้ว
เออ
เห็นว่าเราเอาจริงแน่นอน
โอ้ใช่ค่ะ
เออแต่ถ้าเกิดใจอ่อนเมื่อไหร่ก็บอกกันเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ